Volume up Volume up Volume up Volume down Play music ดี
I'ma wake up, do damage. Join number seven, six, four, though. Working all night, need more though.
โอ้โห นี่คือหูฟัง เอ ไอ ครับคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวมา recap กันให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ มีก็มีกราฟให้ดูแน่นอนว่า เอ เอ็น ซี ทำงานได้ดีแค่ไหนนู่นนี่นั่นนะครับ และที่คุณเห็นเมื่อกี้ผมใส่ข้างเดียวถูกไหม มันทำงานได้ข้างเดียวและเปิดปิดแบบข้างเดียวได้ด้วย สามารถใช้ เอ เอ็น ซี ข้างเดียว ใช้ Transparent ข้างเดียวได้ ผมเนี่ยจะชอบทำงานแล้วผมใส่หูฟังไว้ข้างหนึ่ง ผมจะดูซีรีส์แล้วผมก็จะทำงานฟังเพลงไปด้วย ฟังเสียงงานไปด้วยเนี่ย ใส่ข้างเดียวสามารถใช้งานพวกนี้ได้ อิสระมาก คือชอบฟีเจอร์มันเยอะมากครับ แล้วหูฟังตัวนี้ที่บอกมันคือหูฟัง เอ ไอ ครับ ซึ่งในตัวมันจะมีแรมมาแปดเมกะไบต์ครับ storage เป็น สามสิบสองเมกะไบต์ครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เฮ้ยทำไมไม่ให้ ห้าร้อยสิบสองกิกมาไม่เกี่ยวฮะ คือตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้สั่งงานสั่งการต่างๆนะ มันเพียงพอ จะเห็นว่าเมื่อกี้ผมใช้สำเนียงแบบสำเนียงใต้นะครับ Volume up มันสามารถจับคำพูดได้ เดี๋ยวไปดูการใช้ เอ ไอ ของมันว่า Adaptive เอ เอ็น ซี ของมันเนี่ย เวลามันเจอเสียงเจออะไรเนี่ย มันจะเงียบ มันจะไวขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเลย เรามาสวมใส่กันก่อน เปิดออกมาเนี่ย คุณจะสังเกตว่ามันดู futuristic อ่ะ มันดูแบบอนาคตอย่างมากเลย เหมือนหนังเรื่องทอนอะที่มันขี่มอไซค์ คือดีไซน์เนี่ยผมชมมันทุกอย่าง ยกเว้นการหยิบออกมาจากเคส พอหยิบมาจากเคสเนี่ย ด้วยรูปทรงที่มันเป็นผิวมันวาวครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนที่เป็นผิวมันเนาะ มีน้ำมันในมืออะไรเงี้ยนะครับ หยิบมันจะแบบลื่นๆ ออกมายากนิดนึงนะครับ สวยงาม แก้ปัญหารุ่นเดิมมาครบทุกจุดเลยนะครับ ตัวขาของหูฟังเนี่ยเขาจะทำเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ มันแก้ปัญหาตัวเดิม คือแก้ปัญหาพวกบัตรตัวเดิมที่มันลั่นมันอะไรพวกนี้นะครับ เราสไวได้เรากดได้พวกนี้นะครับ ซึ่งไปเปิดปิดสั่งอะไรได้ในแอปหมดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าทำมาได้โอเคนะครับ ส่วนรูปทรงเนี่ยอยู่ที่ปัจเจกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใส่สบายนะครับ เวลาใส่เนี่ยสวมไปอย่างนี้เลยครับ แล้วก็งัดไปทีเดียวครับ มันอยู่เลยครับ บางตัวเนี่ยเราต้องงัดสองทีสามทีเพื่อให้มันอยู่ใช่ไหมตัวนี้งัดทีเดียวครับ หรือว่าเอาไปใส่กับซิลิโคนอะไรคืองัดทีเดียวครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ หมายถึงว่าไอ้จุกตรงนี้นะ จุกยางเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยหูแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสวมใส่เนี่ยมันใส่สบายแน่นสะบัดแรงๆเนี่ยไม่หลุดใส่นานๆก็ล้าหูได้น้อย อย่างที่คุณเห็นนะครับ ผมใส่เข้าไปง่ายๆเลย แล้วผมก็สะบัดครับ เนี่ย ถึงจะหลุดแล้วก็คอเคล็ดแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจใส่ครับ อย่างเงี้ยครับ ปุ๊บแล้วคุณสะบัดครับ มันก็ไม่หลุดครับคุณผู้ชม มันก็แน่นนะครับ โอเคมันมันค่อนข้างจะแน่น แต่ว่าจุกยางตรงนี้เนี่ย ear tip เนี่ยครับ มันก็จะมีขนาดของมันให้เปลี่ยน อย่าไปซื้อมั่วนะครับ ใส่ของเขาเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นตัวซิลิโคนที่ค่อนข้างจะ ปวดหู สะบัดเยอะปวดหัว ซึ่งหูแต่ละคนนะครับ ก็จะมีขนาดต่างกัน รับรู้เสียงที่ต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยในแอปพลิเคชันครับเขาจะมีความสามารถตรวจจับนะครับ ear tip มันเล็กหรือมันใหญ่ไป ให้คุณเช็คผ่านแอปได้เลยนะครับ Samsung ก็บริการมาในแอปเขาทั้งหมดนะครับ เป็นแอป wearable นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นถ้าอยากฟังให้ดี คุณก็ adaptive เสียงเข้ากับหูคุณนะครับ เพราะว่าความถี่เฮิร์ตซ์ของหูของคนแต่ละคนแต่ละช่วงแต่ละวัย การได้ยินเฮิร์ตซ์เสียงเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมคุณก็มาทำ check sound ได้เลยนะครับนี่ปรับแต่งเสียงตรงนี้กดเข้าไปครับก็จะมีต่ำกว่า สามสิบอะไรพวกนี้หรือว่าเพิ่มโปรไฟล์เสียงที่กำหนดเองก็เริ่มมันก็จะยิงเสียงเข้ามานะครับให้เรายืนยันว่าเราได้ยินไม่ได้ยินอะไรเสียงไหนนะฮะซึ่งในแอป Samsung เขามีบริการครบถ้วนนะครับทีนี้เรามาดู Material ที่ประกอบกันไปด้วยนะครับผมว่าเรื่องรูปทรงนะครับหลายสื่อทำมาไว้แล้วนะครับผม recap ผมบอกเสียงอย่างเดียวนะครับในความคิดเห็นของผมนะครับผมเล่นช้ากว่าคนอื่นเขาแล้วผมก็ผ่านหูฟังตัวเทพมาหมดเลยนะครับในปีนี้แล้วเป็นแบรนด์มือถือด้วยสรุปเลยนะครับตัวหูฟังเขาเนี่ยมันเป็น futuristic และมันสวยมากสำหรับผมนะครับมันเหมือนหุ่นยนต์ทีนี้เสียงของมันนะครับเสียงมันเพราะค่อนข้างเพราะมากถ้าเกิดว่าคุณปรับ Equalizer นะครับแต่ข้อเสีย Equalizer เขาก็มีเพราะ Equalizer มัน mem ไม่ได้เยอะอะสมมติว่าผมกดเข้าไปที่คุณภาพเอฟเฟกต์เสียงใช่ไหม Equalizer กำหนดเองใช่ไหมเวลาเรากดมันจะมีสมดุล bass boost แต่พวกเนี้ยเขา preset ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้เนี่ย preset เขาอ่ะอย่าไปกด boost เยอะนะครับเพราะว่ากราฟมันเปลี่ยนไปเยอะเลย เวลาเรา boost ไปทีหนึ่งคือซัมซุงต้องปรับทีละนิดเลยนะครับ แต่ว่าปรับแล้วเห็นผล อย่างเงี้ยมันจะเป็นการกำหนดเองอย่างเงี้ยนี่ผมปรับเป็นกำหนดเองเงี้ยนะครับ มัน save แยกกว่านี้ไม่ได้แล้ว ซึ่ง Equalizer มันน่าจะ save แยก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 ได้เยอะเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบเอ้ยขัดใจผมนิดนึงนะครับ พอบางทีเรามาฟัง dynamic เราปรับลงปุ๊บมันจะเป็นกำหนดเอง และค่ากำหนดเองที่เราเซตไว้มันหายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ อย่าปรับเยอะนะคุณผู้ชมปรับทีละหนึ่งทีละสองคอครับ เสียงสามร้อยหกสิบปรับได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับการติดตามหัวได้นะ ตัวนี้เนี่ยเสียงมันตามเลย คือเวลาคุณดูพวกคอนเสิร์ต Scorpions ที่อยู่ใน hall เมื่อก่อนเนี่ยเสียงมันจะมารอบด้านครับมิติ stage มันจะกว้างนะครับมันทำได้ดีมาก ถ้าเทียบเอาตัวนี้แล้วกันที่ผมใช้ประจำนะครับกับ iPhone ผมว่ามันทำได้ดีกว่าในแง่ของมิติเสียงพอมันปรับเสียงได้อะมันปรับแหลมขึ้นอย่างที่ผมชอบได้ คือมันทำให้เสียงอะไปตามที่เราปรับได้ ผมว่าทำได้ดีกว่า A อะ เอ พี สอง อะแต่เสียงพวกนี้แล้วแต่ปัจเจกนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีปรับเสียงให้เหมาะสมเมื่อเราใส่ด้วยนะครับ ตัวเลือกคุณภาพเสียงอ่ะมันจะมีเสียงคุณภาพสูงนะครับ ยู เอช คิว ตัวนี้นะครับ เป็นเสียงแบบ เก้าสิบหกกิโลเฮิรตซ์ด้วย แต่เอางี้ผมเอา YouTube Music หรือว่าการดู YouTube อะไรปกตินะครับ คือตัวนี้พอมันมี speaker สองตัวครับ มันรับ range เสียงได้กว้างครับ เบสต่ำหรือแม้กระทั่งการเก็บรายละเอียดเสียงเล็กๆน้อยๆมิติเสียงมันค่อนข้างจะดีครับ คืออยากให้ไปลองฟังเองจริงๆนะ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยนะครับ เส้นน้ำเงินนะครับ ก็คือกราฟเสียงเดิมก็คือเสียงแบบสมดุล ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีเสียง sub bass เบสแล้วก็เสียงกลางที่ดี ผมว่ามันจะด้อยเรื่องเสียงแหลมไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ rate ราคาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเราสามารถดึงเสียงแหลมขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งใน Equalizer ของเขาเนี่ยจะมีการดึงตั้งแต่ หกสิบสามเฮิร์ตซ์ถึง สิบหก เค เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็ตั้งแต่ย่านทุ้มนะครับ เสียงต่ำไปย่านสูงเลยนะครับ พอดึงขึ้นมาอีกประมาณบวกสองนะครับ แล้วผมก็กดโหมด เอ เอ็น ซี ครับ พอกด เอ เอ็น ซี ปุ๊บนะครับ คุณจะเห็นเลยครับ เส้นสีม่วงเนี่ยครับ ก็คือเบสมันขึ้นมาเลยนะครับ มันจะได้ยินเบสที่ดีขึ้นมาเลย เพราะว่าอะไร พอมันตัดเสียงรบกวนภายนอกเสร็จปุ๊บ เหมือนตัวเนี้ยมันจะทำวิธีการแบบทำให้เสียงอ่ะมันยังอบอวลอยู่ในหูอ่ะ ผมพูดง่ายๆอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราฟังแบบปิด เอ เอ็น ซี นะครับ เบสอยู่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราเปิด เอ เอ็น ซี ปุ๊บเนี่ย เบสมันขึ้นไปประมาณ เจ็ดแปด ดี บี เลย
Check my name on your screen. I am Becky, join my scene.
Now let's present Christmas Eve. Oh, what a bad girl I have been.
นี่แค่ เอ เอ็น ซี อย่างเดียวนะครับ แล้วมันก็ทำให้ตัวเสียงแหลมครับที่เราปรับขึ้นไปเนี่ยเนี่ยย่าน สี่ เค ตรงนี้เนี่ยเราปรับขึ้นไปแค่ สอง ดี บี แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราปรับ เอ เอ็น ซี เนี่ยมันบวกขึ้นไปเยอะเลยนะครับ หมายถึงหูฟังตัวนี้นะครับ เวลาคุณปรับ Equalizer ครับ คุณอยากได้เสียงแค่ไหนครับ คุณปรับได้เลยครับ มันขึ้นเหมือนกราฟที่ผมขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมกดมาปุ๊บเห็นไหมตัวนี้เนี่ยผมลดเบสอะไรลงเนี่ยมันก็จะลดลงเลยนะครับเห็นไหมเราปรับ Equalizer เนี่ยมันปรับได้ตามนี้เลยเห็นไหมตรงที่เราไม่ได้ไปแตะมันนะครับก็คือส่วนกลางก็คือพวก ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ สอง เค เฮิร์ตซ์เนี่ยเราไม่ได้แตะมันเลยนะ ในส่วนเสียงกลางเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ขยับเห็นไหมเส้นเสียงมันจะทับกันเลยเหมือนเดิม ตัวนี้เนี่ยพอมันมี driver หรือมันมีอะไรต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆส่วนประกอบของมันฮาร์ดแวร์ของมันเนี่ยที่มันทำให้เสียงเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็มันนิ่งไงฮะมันทำให้เวลาเราปรับหรือเรากระเตื้องอะไรเนี่ยมันทำได้ตามนั้น นี่เป็นเรื่องของเสียงนะครับใครที่บ่นว่าเฮ้ยเสียงแหลมมันต้องเพิ่มอีกนิดนะครับคุณปรับ Equalizer ครับขึ้นได้แน่นอน หรือว่าอยากได้เบสที่เพิ่มขึ้นครับเปิด เอ เอ็น ซี หรือไม่ก็หาจุกที่มันพอดีหูแล้วก็วัดไซส์หูในแอปพลิเคชันครับได้ตามสั่งครับมันมีความยืดหยุ่นอย่างมากอ่ะถือว่าใครที่ไม่ต้องทำยืดหยุ่นนะเอาไปใส่แล้วไปใช้ก็คือไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะครับมัน adaptive ของมันเอง เอ เอ็น ซี มันก็ adaptive ของมันเองอะไรเงี้ยหรือโหมด ambient ก็ adaptive ได้ของมันเองนะครับและ เอ ไอ ของมันก็จะมีส่วนช่วยนะครับในการดูหนังต่างๆ ผ่านสตรีมมิ่งพวกนี้นะครับทำให้เสียงเพราะมากขึ้นด้วยนะแต่เดี๋ยวเรื่องเสียงต้องไปฟังกันเองนะครับแต่ว่าผมพูดเลยว่าเสียงมันดีครับโอเค เรามาดูเรื่อง เอ เอ็น ซี ของตัวนี้ครับหลายๆ คนไปลองมาแล้วแบบมันก็ไม่ได้เงียบสนิทขนาดนั้นนะครับโดยทั่วไปนะครับ เอ เอ็น ซี ก็จะมีการลดย่านความถี่หลายย่านนะครับแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่เขาจะจูนมาเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่า เอ เอ็น ซี ทำได้ดีแค่ไหนนะครับเอาห้องเงียบๆอ่ะมันเงียบอยู่แล้ว ไปเดินไปข้างนอกเนี่ยมันโอเคทีนี้ผมเอาเสียงเครื่องบินเลยนะครับ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ดี บี แต่ว่าที่ผมวัดเนี่ยคือ แปดสิบ ดี บี เป๊ะเลยนะครับเสียงเครื่องบินบนห้องโดยสารเนี่ยมันจะมีเสียงเครื่องเจ็ตเสียงอื้อเสียงแหลมปนขึ้นมานะครับคุณดูตามกราฟนี้เลยนะครับสีแดงจะเป็น A Pro สอง นะครับสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็น Buds สาม Pro เห็นไหมว่าถ้าเป็นเสียงต่ำเนี่ยมันจะต่างกันประมาณสัก สองถึงสาม ดี บี ตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าเป็น low mid เนี่ยหรือว่าเสียงกลางต่ำเนี่ยจะห่างกันแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด ดี บี ตรงนี้นะครับ เจ็ดถึงแปด ดี บี ละแต่มันจะไปตัดเสียงไหนดีกว่า มันจะไปตัดเสียง mid ดีกว่า ก็คือเสียงกลางเนี่ยมันจะดีกว่าประมาณ สี่ถึงห้า ดี บี เนี่ยเสียงกลางมาเลยแล้วก็เป็น upper mid เนี่ยจะขึ้นสูงแล้วเนี่ยพอเสียงจะขึ้นสูงเนี่ยตัดดีหมายถึงอะไรพอมันมีเสียงก้องแก๊งเสียงอะไรแบบเสียงพูดเสียงแหลมเล็ก ๆ หรือแม้กระทั่งเสียงแบบขูดโลหะอะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นเสียงแหลมทั้งหมดเลยภายในเครื่องบินเนี่ยมันก็จะโดนตัดออกเอาง่ายๆว่าเสียงแหลมครับ Buds สาม Pro ก็จะตัดดีครับเห็นว่ามันก็จะมีความดีที่แบบว่าลดหลั่นกัน ฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่ามันไม่ได้ตัดดีที่สุดแต่มันสู้ได้ทุกตัว ผมบอกงี้ดีกว่าอยู่ที่คุณอยู่สถานการณ์ไหน ซึ่งผมวัดสถานการณ์นี้เหมือนกัน environment เดียวกันคือ แปดสิบ ดี บี เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับฉะนั้น เอ เอ็น ซี ครับใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีมากไหมอยู่ที่คนครับแล้วก็อยู่ที่สถานการณ์แต่สำหรับผมใช้ได้ดีมากแล้ว อันนี้ผมเทียบกับ Air Pro สอง เลยนะ ที่มันเทพเรื่อง เอ เอ็น ซี ครับแต่ เอ เอ็น ซี เนี่ยมันจะมีความรู้สึกต่างกันนะ เอ เอ็น ซี บางตัวเนี่ยเราใส่ไปมันรู้สึกว่าเราเนี่ยเหมือนมีแรงกดดัน หรือมีแรงดันอยู่ในหูแล้วมันรู้สึกแบบตึ้มอย่างเงี้ยใส่ไปนานๆมันจะหงุดหงิดนะครับบางตัวก็ธรรมชาติมากตัวที่ธรรมชาติมากบางทีก็จะไม่ได้แบบ เอ เอ็น ซี ดีมากนักนะครับมันก็จะมีการทำปฏิกิริยาของมันในแต่ละตัวของมันนะครับตัวนี้อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะไม่ได้แบบว่าอึดอัดอะไรมากนักนะครับคือใส่เปิดเพลงได้ก็ปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูอีกสถานการณ์หนึ่งร้านอาหารครับ Buds สาม Pro เป็นสีน้ำเงินครับจะสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวก sub bass เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาของหูฟังที่ที่มันจะจำลองพวกนี้นะครับจริงๆผมอยากให้ดูตรงเบสมาเลยนะครับจริงๆผมว่ามีความใกล้เคียงมากคือ หนึ่งถึงสองถึงสาม ดี บี ในระดับแบบ สามสิบ ดี บี มันค่อนข้างน้อยมากแทบจะไม่รู้สึกแตกต่างนะก็ Pro สองเนี่ยจะทำได้ดีกว่าย่านเสียงกลางนะครับเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม ดี บี คือมันแทบจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยก็จะมาลดลงแค่ตรง upper mid นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เยอะนอกนั้นก็จะคล้ายๆกันนะครับคือจริงๆแล้วมันพอๆกันเลยอ่ะอย่างที่บอกอ่ะอยู่ที่คุณจะใช้สถานการณ์ไหนและแบบไหนมากกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย เอ เอ็น ซี มันดีมากมันเงียบบางคนบอกก็พอใช้ได้นี่แหละมันก็เลยต้องมีค่ากลางๆไงเพื่อจะวัดให้ดูว่ามันดีแค่ไหนกับหูฟังในตลาดเอาเป็นว่ามันไม่ได้ดีที่สุดอะแต่มันกลมกล่อมในเรื่องของการใส่ธรรมชาติด้วยไม่ได้แบบอึดอัดจนเกินไปแล้วก็ตัด เอ เอ็น ซี ได้ดีด้วยและเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับในร้านอาหารว่า Pro สองกับ Buds สาม Pro เวลาเราใส่ในหูเนี่ยผมจำลองมาให้ว่าคุณจะได้ยินเสียงประมาณไหนไปฟังกันครับ ต่อไปโหมดนี้คือผมชอบมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเข้ามาปรับได้นะครับว่าตรวจจับเสียงเวลาเราพูดมันก็จะสลับนะครับ แล้วก็ตรวจจับเสียงเงียบ แล้วก็ใช้เสียงรอบข้างระหว่างโทรได้ ตัวนี้มันจะป้องกันเราเนี่ยพูดเสียงดังนะครับ แล้วก็บรรเทาแรงดันในหูได้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนตัวนี้ให้มาข้างละสามตัวนะครับ เป็นไมค์ที่พัฒนามาจากเดิมเยอะสุดๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ไมค์ชัดจริงครับ นี่คือการทดสอบเสียงไมค์ของ Galaxy Buds สาม Pro นะครับในห้องปกติ เสียงชัดไหมครับ และนี่คือการทดสอบเสียงไมค์ของ Galaxy Buds สาม Pro นะครับ ฝนตกหนักๆ แล้วก็จะมีเสียงแหลมค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงฝนมีเสียงทุ้มปะปนกันไปนะครับ ลองดูว่าเสียงที่เราได้ยินปลายสายอ่ะได้ยินแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะตัดเป็นเสียงกล้องสลับกันไปมานะ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือเสียงของฝนตกนะครับ นี่คือการทดสอบเสียงไมค์ที่มีลมนะครับ
คือเวลาเราคุยอะครับ เราที่อยู่สถานการณ์ที่มีลมใช่ไหมมันจะไม่ได้ยินเสียงพับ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 เลย อันนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราสั่นหัวเงี้ยหรือเรามีลมเงี้ยมันจะ
ไมค์มันจะรับเสียงมานะครับ เราจะได้ยินเสียงพับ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 ในหูเรา ไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ทีนี้คุณลองฟัง
คุณคือฝั่งตรงข้ามที่กำลังคุยกับผมอยู่เนี่ย ผมคุยกับลมลมแรงๆเนี่ยว่ามันมีพับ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 เยอะไหมนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนที่อยู่สถานการณ์ที่มีลม
สมมุติว่าเราอยู่ชายทะเลใช่ไหม เราจะมีสมาธิคุยอย่างมาก เพราะมันจะไม่ได้ยินเสียงพับพับพับใน
หูนะครับ คือหูฟังบางรุ่นเนี่ยเขาจะวางไมค์มาด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะรับลมเพื่อไปประมวลผลอีกทีหนึ่งนะครับ
ทดสอบเสียงหูฟังโดย Galaxy Buds 3 Pro นะครับ โดยที่เราจะไม่เปิดโหมดปรับเพิ่มประสิทธิภาพอะไรต่างๆนานานะครับ
เสียงที่ได้ยินนะครับ มันจะเก็บ environment มันทั้งหมด แล้วเสียงเราจะชัดเหมือนใช้ไมค์มือถือนะครับ
แต่ผมจะเป่าไมค์มือถือนะ
อันนี้คือเสียงของหูมันจริงๆนะครับ ไม่ใช่เสียงไมค์นะครับ ผมจะเป่านะครับ เนี่ยจะได้ยินเสียงของไมค์ของมันนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะปรับเพิ่มประสิทธิภาพสนทนานะครับ ผมกดละ
ดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง นี่คือปรับเพิ่มประสิทธิภาพเสียงสนทนานะครับ ในระหว่างนี้เราจะตัดสลับ
เสียงหัวกล้องและเสียงน้ำตกข้างหลัง
นี่คือเสียงของ Galaxy Buds 3 Pro นะครับ
แล้วการเล่นเกมตัวนี้นะครับ มีโหมดเปิดได้นะครับ ในการตั้งค่า lab นะครับ แล้วก็เปิดไว้ที่โหมดเกมนะครับ แต่ขัดใจอย่างหนึ่งมันจะไม่มีการตั้งค่าในการแตะให้มันเป็นโหมดเกมอ่ะ ซึ่งบางทีเราไม่ได้ว่างมานั่งกดเป็นโหมดเกมนะครับ แต่การกดโหมดเกมก็ไม่ได้ไปทำลายเสียงนะ คือบางทีเรากดโหมดเกมเนี่ยมันจะมีเสียงซ่าๆเสียงแหลมขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไปเร่งค่า latency แล้วใช่ไหมมันก็จะไปเร่งเสียงอีกนะครับ ตัวนี้จะไม่มีปัญหานะครับ เกมเนี่ยที่ผม test ได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ millisecond นะครับ ถือว่าไม่ delay นะครับ ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ และที่สำคัญพอผมใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมอย่างที่บอกว่ามัน custom แบบยืดหยุ่นอย่างกับลูฟี่ โดยปกติหูฟังที่มันมี ear detect อะเวลาเราใส่กล่องไปปุ๊บ หรือว่าเราวางไว้เนี่ยเพลงมันก็จะหยุดถูกปะเรามาใส่ปุ๊บมันก็จะเล่นต่อถูกปะบางรุ่นมันก็ปิดไม่ได้ มันก็เป็นข้อดีเลยมันประหยัดแบต แต่ตัวนี้นะครับคุณไปเปิดปิดได้นะครับเนี่ยหยุด media ชั่วคราวขณะถอด earbud ออก แต่ผมไม่หยุด เพราะผมฟังเพลงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาใส่ปุ๊บมันก็จะฟังต่อไปเรื่อยๆ นี่มันปรับได้หมดเลยนะครับ หรือแม้จะเป็นการควบคุมเสียง earbud เดียวนะครับ เราติ๊กได้นะครับ ที่สำคัญมันปรับได้แบบละเอียดเลยนะ เนี่ยมันมาปรับการได้ยินเสียงรอบข้างครับจะเอาด้านด้านขวาได้ยินเยอะกว่า หรือว่าจะไปปรับลดเสียงรบกวนพื้นหลัง หรือว่าจะเอาเต็มอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราลากเต็มมันก็จะเงียบสุด ถ้าเราปล่อยปุ๊บมันก็จะได้ยินเสียง background เข้ามา อันนี้คือมันก็ปรับได้ละเอียดมากอ่ะ มันก็อัปเดตลูกเล่นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็มีการเตือนการยืดคอนะครับ มันก็จะ calibrate เราก่อนนะ ปรับเทียบคอเราก่อน มันก็จะให้เราก้มปรับเทียบก่อนนะครับ ว่าอ๋อองศาเนี่ยนะจะต้องเตือนนะ ถ้าเราเล่นนานเกินไป แล้วเราก็จะปรับเทียบแบบยืดคอแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการบริหาร มันก็จะเตือนนะฮะ พอเราบริหารเสร็จมันก็จะเตือนให้โอเค ก็เป็นการเตือนพักคอ เพราะบางทีเราใส่หูฟังแล้วเราก้มมือถือเยอะๆใช่ไหมเราดูมือถือเยอะๆเนี่ย มันก็ทำให้เราปวดคอนะครับ เสียบุคลิกด้วย แล้วก็สุขภาพเสีย ตัวนี้มีแจ้งเตือน รักเสียงเพลงไม่พอรักสุขภาพคนใช้อีกด้วยนะครับผม อีกอันหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือว่ามันสามารถเปิดไมค์ของโทรศัพท์อะกับไมค์ของมันอะคือโจเกตกันอะรวมร่างกันแล้วแบบว่าทำปฏิกิริยารับไมค์โทรศัพท์ด้วยรับไมค์มันด้วยเวลาเราพูดเราคุยโทรศัพท์อะซึ่งเจ๋งเพราะเวลาเราเอาโทรศัพท์อะไปวางไว้ที่อื่นใช่ป่ะแต่เราฟังหูฟังอยู่แล้วมีคนอื่นพูดใส่อะเราก็จะได้ยินด้วยเออเจ๋งดีนะครับมันลูกเล่นมันเยอะเราสามารถเซตของมันก็ได้นะว่าแบบว่าเฮ้ยหูฟังเราไม่อยากให้หายใช่ไหมเราก็ค้นหา earbud ของฉัน นี่แจ้งเตือนเมื่อทิ้งไว้ก็ได้ แล้วเราปรับ area ของมันได้นะครับเนี่ยโหมดสูญหายแต่เรายังไม่เปิดนะเนี่ยส่งเสียง และนอกนั้นครับการตั้งค่าคุณตั้งค่าได้หมดเลย กลัวลั่นไม่อยากลั่น หรือว่าเป็นคนกดแรงเนี่ยปิดก็ได้ หรือจะเปิดก็ได้นะครับ เป็นบีบเพื่อเล่นเพื่อหยุดอะไรเงี้ยนะบีบสองครั้งเพื่อเล่นเพลงถัดไปสามครั้งก่อนหน้า หรือว่าปัดขึ้นปัดลงเพื่อควบคุมระดับเสียงก็ได้ และตัวนี้นะครับมีการแปลภาษานะครับ แต่ว่าเนี่ยมันไม่มีการเซตเป็น game mode เนี่ย แล้วก็ gesture การจิกนิ้วนะครับ เพื่อรับสายหรือปฏิเสธจิกนิ้วค้างไว้อะหยิบนิ้วค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับไฟ earbud เซตได้ สาม ไฟกระพริบ fade เข้าออกไฟนิ่งนะครับ ตัวช่วยแปล นี่ตัวช่วยแปล สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ What's your name? นี่เราก็ได้ยินเลยนะครับ เขาตอบโต้มา มันก็จะมาให้เราฟังเลย นี่หูฟังแปลภาษา
こんなかったいいなできたらいい。
อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับ เอาไปใช้แปลภาษาต่างประเทศสบายๆนะครับ ใส่อยู่หูเราดูเป็นมืออาชีพไปละก็ประมาณนี้นะครับ รูปทรงสวย ตอนนี้ราคาน่าเล่น ผมว่านาราคาน่าเล่น ยิ่งใช้กับซัมซุงครับ เสียงมันจะดี แล้วก็มันจะใช้หลายอย่างได้ดีมาก ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันปรับแต่งได้ยืดหยุ่นสุดๆเลยบางตัวเนี่ยมันไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนี้ ถ้ามันไม่ใช่ ecosystem ของแบรนด์มันก็จะปรับไม่ได้บางอย่างนะครับ แต่เนี่ยคือปรับลากได้หมดเลยจะทำนู่นทำนี่ แล้วก็ตัว Equalizer เนี่ยเวลาปรับมันต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาเราบวก ห้า มันไม่ใช่บวก ห้า ตามที่เราคิดนะ มันบวกไป สิบ เลย แล้วปรับที่ละหนึ่งที่สองพอนะครับ แล้วก็การ set game mode อะไรพวกนี้มันจะต้องไปเปิดในโทรศัพท์ มันไม่สามารถที่จะกดเปิดได้ บางสิ่งบางอย่างมันเซตสลับอะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาให้มา ผมว่ามันครบสุดๆแล้วอะเวลาแบตหมดก็ชาร์จข้างหลังมันเห็นไหมมันเป็น ecosystem ของมันอยู่แล้วหมดเลยนะครับ ถ้าเอาเรื่อง เอ เอ็น ซี อะไรพวกนี้มันสู้ได้หมดโดยรวม overall เลยไม่ใช่แค่แบบตัดต่ำอย่างเดียวอะแล้วก็ชิป เอ ไอ ในการทำงานเนี่ยมันก็จะมีแบบเออบ้างเล็กน้อย แต่ว่าในการใช้งานทั่วไปผมพอใจแล้วนะครับ gen หน้าอาจจะแบบเฮ้ยเร็วกว่านี้ประมวลผลชิปเร็วแบบว่าได้ยินเสียงปุ๊บสลับโหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นหูฟัง เอ ไอ ที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับและ custom ได้ยืดหยุ่นโหมด สามร้อยหกสิบ ใช้ได้จริงและชอบด้วยนะครับตัวนี้ผมว่ามันใช้ได้จริงทุกอันอ่ะมันใช้ได้จริงทุกอันเลยคือข้อเสียมันจะเล็กน้อยจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครใช้ชอบไม่ชอบยังไงลองบอกกันนะครับและนี่คือ Buds สาม Pro ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
I was waiting for ya, but it's okay. I said I'm trying to pull up on ya, I'm headed that way, and I'm like, why you tryna gas like me? Girl, you got the things I need. I was tryna go your speed, but now it's feeling R I P, but it's same energy, same, same, same energy, same energy, same, same, same energy.
In the depths of silence, where echoes remain, you were the sunrise, and I was the rain. A collision of souls, opposing a flight. I was the darkness, you yearned for the light. Now you're gone, and I'm losing my mind, losing my mind, I'm losing my mind.
Type my name on your screen. I am Becky Joe Messina. Must be Santa Christmas Eve. Oh, what a bad girl I have been. Must put me out, I can't breathe. Need no break, post up my cheeks, up my nose, ain't that gross? On the chimney, down my throat. Look at me play with the big boy. Look at me spit on the toy. Look at me play with the big boy. Look at me spit on the toy. Like Cinderella, if the fix and go, stick it in. Clean up the plate, I'm concentrate. Please study, teach my brain.